คอนโด 120 ล้าน อูนชนิสรา โดนทัวร์ลงทำชีวิตเกือบพัง คอมเมนต์โซเชียลทำชีวิตเกือบพัง คอนโด 120 ล้าน อูนชนิสรา ลงทุนทำขนมขายเงินแทบไม่เหลือกินข้าว อูนชนิสราปล่อยโฮชีวิตเกือบพังเพราะคอมเมนต์ในโซเชียล จัดเป็นอีกหนึ่งสาวสุดฮอตที่หลายคนอยากรู้จักเธอให้มากขึ้นทันที สำหรับสาวอูนชนิสราหรือชนิสราวงศ์ดีประสิทธิ์ เจ้าของเพลงฮิตเฮอร์ไมโอน้องผู้สร้างไวรัลเพลงดังไปทั่วโลกออนไลน์ ด้วยความเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองด้านธุรกิจแต่ด้วยความที่ไม่เข้าใจในวงการบันเทิง ทำให้ต้องเจอกับความเจ็บเพราะคำคอมเมนต์ต่างๆ ในโซเชียลที่ทำเอาชีวิตเกือบพังในรายการ อูนเผยว่าตอนนี้สิ่งที่อูนเรียนรู้มากที่สุดก็คืออูนเข้าใจโลกนี้น้อยไปพี่วูดดี้ลองนึกดูนะว่าอูนทำธุรกิจมาเป็น10 ปีขึ้นไปบรรยายมีที่ถกแล้ว ก็มีโซเชียลมีเดีย คนก็จะเข้ามาถามเพราะว่าภาพชีวิตเราสามีดีงานโอเครายได้แฮปปี้ทุกอย่างดูกลมกล่อมไปหมด เพราะฉะนั้นเรามักจะเป็นผู้ที่ถูกถามเสมอว่าทำยังไงให้ชีวิตกลมกล่อมขนาดนี้แล้ว อูนก็เลยเข้าใจว่าความทุกข์แบบนี้ต้องจัดการแบบนี้ แล้วยิ่งเรามีความชื่นชอบทางด้านพระพุทธศาสนาด้วยเราก็จะปล่อยวางวิธีนี้นั่นคือเราเข้าใจว่าเราเข้าใจ แต่อูนเพิ่งมารู้ว่าเราไม่เข้าใจอะไรเลย ตอนที่อูนก้าวขาเข้ามาทำเพลงเฮอร์ไมโอน้องที่เราออกเพลงนี้คืออูนเพิ่งรู้ว่าเราน่าเปลือกมาก เลยด้วยความที่อูนทำธุรกิจ เราทำด้วยความจริงใจและมั่นใจ เพราะอูนเป็นคนที่เรื่องเงินมาทีหลังจากความสุขในการทำงานเลยมั่นใจนี่คือตัวตนว่า เราจัดการความทุกข์และความสุขได้ความสำเร็จในการทำงานความเข้าใจในโลกธุรกิจ อูนแทบไม่รู้สึกเลย เพราะอูนรู้ว่าแบรนด์เราในการทำธุรกิจคืออะไรแต่พอเรามาเป็นเฮอร์ไมโอน้องอูนไม่มีเปลือกแล้ว คนเข้าใจว่าการเข้าไปอยู่ในวงการบันเทิงมันคือการเอาเปลือกมาหุ้มเราแล้ว ก็แสดงมันกลับกันเลย เพิ่งรู้ว่าการอยู่ในสื่อที่ไม่ใช่นักธุรกิจเป็นยังไงครั้งแรกในชีวิต สิ่งที่เจอก็คือคอมเมนต์ที่ไม่ใช่การติดเพื่อก่อแล้ว เราไม่เข้าใจว่าการคอมเมนต์คืออะไรจนได้ไปเจอพี่ลูกกอล์ฟเลยถามว่า อยู่ทำไมคอมเมนต์มันเปลี่ยนไปทำธุรกิจมา10 ปีก็อยู่ในสื่อมาตั้งนานไม่เคยเจอคอมเมนต์แบบนี้เลย พี่เขาก็เลยให้คำตอบที่เป็นเหมือนการปลดล็อกอย่างแรกก็คือเมื่อไหร่ที่คุณตกลงเข้ามาไม่ได้มีตำแหน่งที่เขาอยากจะเคารพเขาคัดค้นคุณทันที